ไม่ใช่
จีน่าคะ ป้าหนิงขอซื้อกระเป๋า5 บาทได้ไหมคะ
ได้
ไม่ได้หรอ10 บาทได้ไหม10 บาทได้ไหมคะ ได้หรอ เอาไม่ได้หรอป้าหนิงนี่นา20ไม่ได้หรอคะ ไม่ได้100ได้ไหมคะ ได้หรือไม่ได้คะ
ไม่ได้
ไม่ได้ เอาใหม่งั้นป้าหนิงขอ1,000ได้ไหมคะ ได้หรือไม่ได้คะ1,000
กัน
ฮะ ได้ไหม1,000ได้เหรอ
ไปดูที่เซเว่นวันนี้
ฮะ
ไปดูที่เซเว่นวัน
ได้จริงๆได้ไหมคะ1,000ได้จริงๆใช่ไหมคะ
ได้
โอเค
ได้เหรองั้นเอากระเป๋ามาค่ะ
โอเคแล้วเอาเงินมาให้แม่นะคะ ไปขายให้ป้าหนิงไป
มาเร็วเอากระเป๋ามาเร็ว
ให้ไหม
เอากระเป๋าให้ป้าหนิงค่ะ
ไม่ใช่ <laughs> กระเป๋าให้ป้าหนิงแล้วป้าหนิง
รักนักรักหนากระเป๋า
แล้วป้าหนิงจะเอาตังค์ให้หน้า1,000 บาทเอาไหม
โอเคไหม
ขายไหมคะ
เอากระเป๋ามาค่ะป้าหนิงจะซื้อ1,000ค่ะ
ขายไหมคะ
เอาเสื้อผ้าออกก่อนเราจะเอากระเป๋าให้ใช่ไหม
เอ๊ะ
ไปชุดกัน
อ่ะ
เอาไปชุดกันนะ
ค่ะ
เอาตกลงจะขายไหมคะ
เงินไก่ชั่ว
เอาขายเสื้อ
ขาย เสื้อป้าหนิงใส่ไม่ได้ค่ะ
ขายให้ป้าหนิงเหรอ
เดี๋ยว
พอแล้วนะป้าหนิงไม่เอานะคะเสื้อ
จีน่า